สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบสี่ นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี หกหนึ่งสี่ เสด็จยังสาธารณรัฐประชาชนจีนมีข้าราชการทหารตำรวจแม่บ้านสามเหล่าทัพและกองบัญชาการกองทัพไทยคณาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดตลอดจนผู้บริหารระดับสูงของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เฝ้าส่งเสด็จ ในการเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนครั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะทรงศึกษาดนตรีกู่เจิงและส่งคัดเลือกนาฏศิลป์จีนสำหรับมาแสดงในการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่เจ็ดณประเทศไทย องคมนตรีติดตามความก้าวหน้าโครงการสถานีพัฒนาเกษตรที่สูงตามพระราชดำริห้วยหยวกป่าโซกับโครงการศึกษาและพัฒนาการปลูกชาน้ำมันจังหวัดเชียงราย นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเดินทางไปติดตามผลการดำเนินงานของสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริห้วยหยวกป่าโซอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระราชดำริให้จัดตั้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ทรงเน้นให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืนด้วยหลักการอนุรักษ์ป่าไม้ดินและน้ำปัจจุบันสามารถฟื้นฟูป่าได้มากกว่า สี่หมื่นสี่พัน ไร่มีการส่งเสริมอาชีพแก่ราษฎรซึ่งเป็นชาติพันธุ์มูเซอร์และอาข่าให้เลี้ยงปลานิลแดงผ้าปักชาวเขาทำเครื่องเงินเลี้ยงผึ้งโพรงปลูกกาแฟอาราบิก้าปลอดสารพิษร่วมกับพันไม้ชนิดต่างๆปลูกแมคคาเดเมียกาแฟและชาอัสสัมปัจจุบันมีบริษัทผลิตน้ำชาชนิดขวดสำเร็จรูปมาซื้อใบชาอัสสัมจากราษฎรในพื้นที่ทั้งยังมีการปรับพื้นที่จากการปลูกข้าวไร่เป็นพื้นที่นาดำจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ไร่เพื่อให้มีข้าวเพียงพอต่อการบริโภคตลอดทั้งปี ส่วนที่โครงการศึกษาและปลูกชาน้ำมันบ้านปางมหันอำเภอแม่ฟ้าหลวงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนาศึกษาและทดลองปลูกชาน้ำมันจากจีนและพืชน้ำมันอื่นๆและจัดตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมันเพื่อผลิตน้ำมันคุณภาพสูงสำหรับการบริโภคและทำผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องเพื่อเป็นโรงงานต้นแบบโดยเข้าชมได้ทุกจุดการดำเนินงาน ประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างต่อเนื่องด้วยความจงรักภักดีครับ ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชตลอดทั้งวันมีคณะบุคคลตลอดจนประชาชนเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างต่อเนื่องพร้อมนำแจกันดอกไม้พวงมาลัยและสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาทิโรงเรียนอนุบาลบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีโรงเรียนอนันตรักษ์การบริบาลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์วุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดบุรีรัมย์การท่าเรือแห่งประเทศไทยบริษัทดีว่าซัพพลายจำกัดชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีนักศึกษาหลักสูตรนักปกครองระดับสูงรุ่น หกสิบสอง กระทรวงมหาดไทยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองบัวจังหวัดลพบุรีพรรคพลังชนกลุ่มสตรีจังหวัดราชบุรีกรมทหารปืนใหญ่ที่หกจังหวัดร้อยเอ็ดชมรมแม่บ้านทหารบกกรมทหารราบที่สองรักษาพระองค์จังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดทหารบกร้อยเอ็ดค่ายประเสริฐสงครามโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์สหสมาคมศิษย์เซนต์ปอเดชาตอบตท่าเคยจังหวัดราชบุรีอบตทองหลางจังหวัดนครนายกเทศบาลตำบลปานาเรจังหวัดปัตตานีวัดชินดิตมินบุรีมูลนิธิศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนสิรินธรและเยาวชนพุทธสถานตุลาการเฉลิมพระเกียรตินำสามเณรที่บรรพชาถวายเป็นพระราชกุศลร่วมลงนามถวายพระพร จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ